สวัสดีครับผมวันนี้พี่รักพาเที่ยวจะพาไปเที่ยว หินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬครับ ในทริปนี้เราใช้ระยะทางทั้งหมดไปกับประมาณ สี่ร้อย กิโลนะครับ เดินทางจากอุดรธานีผ่านไปจังหวัดหนองคายแล้วเราก็จะไปบึงกาฬกันนะครับ ครับผมสำหรับทริปนี้นะครับพี่รักได้ร่วมเดินทางกับมิสเตอร์เมเคิลและคุณอุ๋ยนะครับมิสเตอร์เมเคิลถือว่าเป็นทริปแรกที่ได้มาขับขี่ในประเทศไทยเลยนะครับพี่รักก็เลยได้ทำการวางแผนการเดินทางให้นะครับ จากที่ได้พูดคุยกันไปแล้วสักพักครับ เราก็ออกเดินทางกันเลยครับ ครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็มาถึงที่จังหวัดหนองคาย แล้วเราก็จะเตรียมที่จะเลี้ยวขวาไปจังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถที่จะเตรียมที่จะขึ้นไปชมหินสามวาฬแล้วนะครับ หลังจากได้ที่จอดรถแล้วนะครับ พี่รักก็ขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวมาเลย เดี๋ยวจะหมดแรงก่อนขึ้นไปชมหินสามวาฬครับ
ตอนนี้กลุ่มของเราก็มาถึง แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอทานข้าวก่อนที่จะขึ้นไปชม หินสามวาฬนะครับ
จะไม่ไปถ่ายตรงใต้หินสามวาฬ
ก็ได้กะเพราไปแล้วนะครับ
กะเพรากะเพราหมูไข่ดาว อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
นี่ของพี่พีพี่พีได้อะไร
ข้าวขาหมูค่ะ เติมพลังก่อนจะขึ้นไปหินสามวาฬนะคะ
พี่ดูแหละ
ได้ได้ใช่ไหม
จากที่กลุ่มของเราได้ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปชมความสวยงามของหินสามวาฬแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็มาตรวจเรื่องของอุณหภูมิก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในช่วงของโควิดนะครับ
ตรวจทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็มีการลงชื่อไทยชนะไทยชนะ
เบอร์โทรค่ะ
เอาไทยชนะไงครับ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ครับ
ติดต่อรถฝั่งนู้นค่ะกับเจ้าหน้าที่เขาเลยค่ะ
ครับ
กับปากกาล้างเกลือล้างมือก่อนค่ะ
ติดต่อคนเดียวไปติดต่อได้เนาะ
คนเดียวติดต่อค่ะส่งตัวแทนไปเลยค่ะ
ในการขึ้นรถอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้ที่ชื่อว่าภูสิงห์เนี่ยค่ะ เป็นลานธรรมแล้วก็มีสิงโตหมอบ แล้วก็ยิงยาวขึ้นไปเนี่ยค่ะ จุดไฮไลท์ที่ถ่ายรีเจนซี่ ตรงนี้สองจุด แล้วก็ลงมาจุดนี้ปิดนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้อันตรายกับนักท่องเที่ยวอันนี้ต้องเดินป่าเข้าไป
ครับ
และมานี่ถ่ายรูปกับช้าง
อืม
ช้างเป็นหินนะคะ
ครับ
ผ่านกำแพงภูสิงห์
ครับ
แล้วก็มันจะมีเรื่องเล่าหลายอย่างเดี๋ยวนักท่องเที่ยวที่ นั่งหน้าน่ะไกด์คนขับรถค่ะเขาจะอธิบาย
อ๋อมีนั่งหน้าได้ด้วย
นั่งหน้าได้ค่ะ
อ๋อได้
เราไปกับรถหมดเลยใช่ไหมคะเราไม่ต้องเดิน
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้เดินเดินแค่ไปประวานเนี่ยร้อยเมตร แล้วก็ผ่านประตูสวรรค์ประตูภูสิงห์
อืมครับ
สร้างร้อยบ่อจุดสุดท้าย
โอเคแล้วก็ขับลงมา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับผมครับ
ค่ะ
ครับ Let's go ครับเรา
Let's go.
ก็ให้เพื่อนนั่งหน้า
อ๋อ
เอาเลยนั่งได้ไหม
อ๋อ
ไม่เคลื่อนนั่งได้นะ การละหอน
กลุ่มเราเหมาคันครับ เหมาคันขึ้นสี่ประตูเลย
หอมใบเตย
ขออนุญาตวางนะครับ โอ้โหได้มืออาชีพ นี่ นี่ครับ
แท้สามเก้าไปซื้อนาน
วันนี้คุณพี่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับจะได้เรียกถูก
ชื่อสมบูรณ์ครับ
คุณพ่อสมบูรณ์
คุณพ่อสมบูรณ์เนาะชื่อเหมือนพ่อตะพีเลย คุณพ่อสมบูรณ์จะพาไปท่องเที่ยว
สามวาน
หินสามวาน
ครับ
หินสามวานนี่ทำไมชื่อหินสามวานครับขอถามนิดนึง
มันเหมือนคล้ายกับปลาวาฬ
มันเหมือนเนี่ย
ครับเหมือนปลาวาฬ
มันเหมือนปลาวาฬแต่ตอนแรกผมเห็นรูปผมคิดว่าเป็นเรือดำน้ำเนี่ยครับ
มันเรือดำน้ำ The sing is name lion.
ครับ
And Phu that mean the mountain.
จุดเริ่มต้นเราก็จะพาแวะแวะลานธรรมก่อน
ใช่สูงมาก
สูงสไลด์
ลานธรรมนี่เป็นของวัดไหมครับ
ครับของวัดเป็นวัดครับ
แต่เขาขับรถเก่งมากเลยนะ
วัดภูสิงห์เนาะ ชื่อวัดอะไรอะ
ภาวดีคีรีบรรพตครับ
โอ้โหทางนี่ทาง ทางสวนไม่ได้เลยนะครับ ทางสวนไม่ได้เลย ระยะทางที่ไปภูสิงห์นี่กี่ กี่เป็นกิโลไหมครับ
ห้ากิโลครับ
ห้ากิโล
ครับหินสามวาฬครับจากจุดลงทะเบียนครับ
จากจุดลงทะเบียนห้ากิโล
เกาะพะงันนะใช่เวลา
เวลาที่ถ่ายวีดีโออ่ะน่านมามองดูถนนเหมือนเรียบๆอะไรนะ แต่ที่จริงมันแบบว่าภูดินมากเลยนะ
แคบๆ
มองนี่นะ
เออมันคล้ายๆอย่างเงี้ย
ขับมานานแล้วนะครับ
มีน้ำตกไหมคะ
กลับนานแล้วเจ็ดแปดปีแล้วอยู่บนเขาหินสามวาฬเนี่ย
อ๋ออันนี้บ้านสามวานนี่มีมากี่ปีแล้วคะ
ขับรถอยู่นี่หรอ
มีให้ท่องเที่ยวนะ
มีให้ท่องเที่ยวมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งแปดปีครับ
เป็นที่ใหม่เนาะ
ที่ใหม่
ที่ใหม่
ไม่รู้จัก
แต่เพิ่งดังมา
เพิ่งดัง
ช่วงนี้เอง
ถือว่า
เพิ่งมีคนไป
หินสวย adventure มาก
ก็เหมือนถ้ำนาคามดดำไปอะไรอย่างเงี้ย ป่วยด้วยไม่เดิน แค่คิดดูว่าน้ำตกอะไรเกาะสมุยดังๆอะไรของเขาอะแค่เราจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกประมาณสองร้อยเมตรไม่ไปค่ะ
โอ้
คิดดูว่าขับรถไปถึงไหนอะ
การสวนกันอะไรคือจะใช้วิทยุช่วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
We cannot see for the the neck curve have to make the uh, wall the phone.
ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงยังอีกสี่กิโลครับหินสามวา
ขอลานพระ แวะก่อนถ่ายรูป ที่ฮอนในบัดนี้
วันนี้คุณพ่อสมบูรณ์ถือว่าเป็นมัคคุเทศก์ให้ผมเลย
ว้าสวยสวยสวยเราต้องไปถ่ายรูป เราต้องทนแดดทนฝน
เราดูไม่ขึ้นโอเคไป เห็นแล้ว
ไม่เราต้องมาถ่ายรูปให้เห็นว่าฉันมานะ
จริงๆ
ไปลงแดด ก่อน
Now just for Thai people have to
ฉันมาแล้ว
stop everywhere here and take photo, take photo. But for you, okay, we see already. Okay, then we go.
แกจะลงก็ได้ไม่
ดูเลยครับ
Okay, we go take photo.
ลงก็ได้ไม่เป็นไรนะ
เรามองไปด้านนี้มันจะเป็นรูปสิงโตหมอบครับ
ลูกสิงโตหมอบ
ถ้ามองไปด้านนี้จะเป็นสวน
โอ้ย
Oh, this is the
นี่
that is the best one. Ah, yes, it's Sphinx, Sphinx, Sphinx in Egypt.
ไอที่สอง พอแล้วพอแล้ว ไอที่สาม
อ่าสามคนเลยสามคนแล้วไปยืนไปยืนคู่กัน เตรียมตัวเตรียมตัว ทำมือ bye bye เตรียมตัวนะเดี๋ยวมันจะสไลด์กลับนะ one two three โอเค
มาเรามาถ่าย
เดี๋ยวผมขอไปถ่ายเก็บงาน โอเค อ๋อโอเคเราก็มาขึ้นรถจุดแรกผ่านไปนะครับหลวงพ่อพระสิงห์นะครับ
ได้
ครับ ก็จากนั้นไปเราจะไปที่ไหนครับพ่อสมบูรณ์ครับ
ไปหินสามวาครับเขามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ตีห้า
Oh,
ปกติ
สวยมาก
come here early in the morning, about five thirty in the
ที่หิน สามวาเนี่ย
โอ้ตีห้าเลยอ่ะ
morning, because you see the sunshine.
ตีห้าคงไม่ไหวครับ
แล้วตรงนี้
ก็มานอน
ตรงนี้ไกลไกลจากถ้ำนาคาเยอะไหมพ่อ
ประมาณ เจ็ดสิบโลครับ
We are far from another mountain sixty kilometers.
อื มดูทางดิ Adventure ที่นี่ไม่อนุญาตให้รถส่วนตัวขึ้นมานะครับ
ครับ
Cannot no motorbike.
Yes, you can motorbike, no problem.
ได้ยินไหมพี่รัก
โนบัมแพมเลยนะ
Yes, you can with motorbike, no problem.
เห็นช้างมีรถลงมาไหมครับรถกำลังจะขึ้นหนึ่งคัน
ใช้วิทยุในการช่วยในการเลี้ยวนะครับ
ไม่มีน้ำตกแล้วพ่อ
ไม่มีแล้วหน้านี้ไม่มีแล้วน้ำตก จะจะขั้นจะขั้น โอเค
โอ้วิทยุคุยกัน
หน้าคนไปเลย
เออเอามาเฮียนแล้วใครละละ
ครับสังเกตนะครับคุณพ่อเขาจะถือวิทยุตลอดเวลานะครับในการ ขับรถพาเราขึ้นไปเที่ยวชมหินสามวาฬด้านบนนะครับ ไม่ง่ายนะครับ
โอ้โหทาง
ดูฝีมือฝีมือครับ
โอ้โหทางนี้ ต้องโอเคตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
กำแพงหินมีรถลงมาไหมครับรถกำลังจะขึ้นหนึ่งคัน
ขับมาหลายปี
อย่าเพิ่งลงมานะครับขึ้นไปแล้วครับ กำแพงหิน
เราเลือก
คือมันสวนกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกคัน
ครับ
ไม่ได้เลย นี่ไงสวยอ่ะนี่
Same strong.
กำแพงหิน
กำแพงหินมุ่งหน้าเนินสาวน้อยนะครับหนึ่งคัน
เราไปแชร์
จอดไม่ได้เลยเนาะเมื่อกี้
โอ้รัก
ขอบคุณนะครับ
นี่ไงมีตามวิทยุเขาจะจอด อืม
นี่นะ
พ่อใช้วิทยุยี่ห้ออะไร
ไม่รู้นะหัวออนั่นคืออะไร
อืมชัดดี
เอาไว้บนสุดเลยเรียกได้ตลอด
อยู่ที่ไหนนะครับมาเที่ยวครับ
อุดรจ้ะ
อ๋อ
ใกล้หมอค่ะ
จุดชมวิวถ้ำฤาษี
อืม
แต่ถ้ำเนี่ยมันเป็นที่ของวัดครับ มันไม่มีถ้ำถึงแล้ว
เอาถึงแล้วเหรอพ่อ
อ้าวไหนบอกสี่ร้อยเมตร
อุ้ยห้ากิโลนะ นี่เรานั่งมาห้ากิโลแล้วนะ
ไม่ป้าย ป้ายป้ายเมื่อกี้เห็นบอกว่าหินสามวาฬ
เออจากนี้ขึ้นมาสี่ร้อยเมตรนี่
สี่ร้อยเมตรอ๋อ
อืมจากป้าย
สี่ร้อยเมตรเอง
ตอนนี้ก็ถึงจุด จุดของที่ท่องเที่ยวหลักของเราเลยนะครับก็คือหินสามวาฬนะครับ
นี่น้ำมาแล้วเหรอเนี่ย
แรง
ครับ
เดินไป
นี่เดินไปทางนี้ร้อยเมตรนะครับ
มีห้องน้ำบริการด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เดินทางนี้นะครับ
ครับร้อยเมตรนี่หินสามวาฬ
นั่นไง
ไปทางนี้จุดชมวิวนะครับ
โอเค ที่รักฝาก อุ้ยไม่ได้เพราะเราเปลี่ยนคันแล้ว เราอาจเปลี่ยนคันแล้วไม่ได้ฝากอะไรเลย
ถ้าอยู่นานก็ได้เปลี่ยนคัน
ครับ
ถ้าจะลงอยู่นานนี่เจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับพ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น ก่อนทางเข้านะครับจะเป็นห้องน้ำ ที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าชมหินสามวาฬนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับว่า เส้นทางการเดินทางเข้าไปชมหินสามวาฬจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้ด้านหน้าของเราก็คือหินสามวาฬแล้วนะครับเป้าหมายที่เราตั้งใจจะมาชมทัศนียภาพทั้งรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ พี่รักมาหินสามวาฬครั้งแรกถึงกับตกใจเลยนะครับ เพราะว่าระดับความสูงค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ ท่านใดที่พาเด็กเล็กมานะครับ หรือน้องๆตัวเล็กๆมานะครับ ต้องคอยจับให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะเข้ามาชมหินสามวาฬในช่วงหน้าฝนนะครับ ยิ่งต้องคอยระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ พี่รักก็จะพยายามเก็บภาพสวยที่สุดเลยนะครับ ไปฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพี่รักนะครับ ตอนนี้พร้อมกันแล้วนะครับ เรามาชมความสวยงามของหินสามวาฬไปด้วยกันเลยครับผม
แกไหนมีรูปเดี่ยวพี่มีรูปเดี่ยว
เหมือนมากันสองคนเลย
สาวๆถูกใจกับภาพถ่ายที่หินสามวาฬมากเลยนะครับ
มีรูปสวยสักสักคู่สักรูปไหม เนี่ยรูปนี้ก็สวยเนาะอุ้ยปริ้นไอ้นี่ได้เลยแกใส่กรอบได้
บอกว่ากูฮ้อน
You like Thailand?
Yes, I love Thailand.
Yes.
Yeah.
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหินสามวาฬแล้วนะคะ ตัวที่เรายืนอยู่นี้จะเป็นตัวแม่นะคะ ตัวนู้นตัว
ที่เราไปถ่ายรูปมาแล้ว
พ่อค่ะ ที่ถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้ว ตัวลูกนะคะนี่อยู่นี่เลยตัวลูก
มีสองตัว
มีสามตัวนะคะ
ตอนแรกผมคิดว่าเรือดำน้ำ
ไม่เรือดำน้ำ
ประทับใจกับภาพถ่ายที่ได้มาไหมครับพี่อุ๋ย
สวยมากรูปสวยมาก
ถ้าหน้าหนาวแล้วพี่เนาะแต่ว่าหิน
ครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับหินสามวาฬนะครับพี่รักก็ได้เก็บภาพสวยๆไปฝากแล้วนะครับตอนนี้เราก็เดินทางไปจุดถ่ายภาพอีกหลายจุดนะครับมาชมกันนะครับว่ามีที่ไหนบ้างครับ
มามามาดิ เฮ้ย โอ้โห เหมือนเกล็ดงูเลยนะพี่นะ นี่เป็นธรรมชาติหมด
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ พี่รักก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพี่รักนะครับ พี่รักก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่รักนะครับได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ